สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวของ Rotation ของทีมธาตุต่างๆนะครับที่มี Fiona อยู่ในทีมเนาะก็ณวันนี้วันที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยคือ Fiona ใกล้จะออกจากเซิร์ฟเวอร์ Global แล้วนะครับ ทุกๆคนก็น่าจะพอจะรู้ เรื่องของคุณสมบัติของ Fiona กันแล้วเนาะว่ามันเป็นตัวที่มันอยู่ในทุกทีมจริงๆนะครับสำหรับใครที่เปิดไป ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแบบมี matrix ครบๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องเอาใส่ทีมก่อนที่ คิดว่าจะเอาตัวอะไรไปใส่เพิ่มอะเนาะทีเนี้ยเรื่องของ rotation ของทีมธาตุต่างๆเนี่ยหลายๆคนที่มีตัวมีทีมเล่นอยู่เนี่ยอาจจะยังงงๆอยู่นะครับว่าเล่นยังไงให้มัน ทำ damage ได้ดีที่สุดเนาะคลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับทุกธาตุเลยก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นลอง rotation ให้ดูกันนะครับแบบพอหอมปากหอมคอจะไม่ได้เล่นนานมากนะครับในแต่ละทีมเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันเนาะทีนี้ก่อนจะเริ่มกันนะครับขอฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะครับร้าน The Hunt Shop ให้บริการรับเติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% ใครที่อยากจะสนับสนุนกันเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการกับทางร้านได้นะครับหรือจะกดสมัครสมาชิก member เข้ามาก็ได้ช่องทางเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับทั้งแฟนเพจ The Hunt Shop นะครับหรือจะ add ไลน์ The Hunt Shop ก็ได้นะครับกับร้านสปอนเซอร์ของเรานะฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาเรื่องของ status นะครับที่เราจะใช้ในการ test กันเนี่ยก็คือ ทุกตัวเนี่ยผมจะยึดให้มันมีเท่ากันหมดเลยครับอันนี้คือเราอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับ ก็ค่า Critical อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับก็แถวๆนี้กลมๆเนาะก็คือทุกวันนี้เรามี Titan Gear กันแล้วก็น่าจะพอทำถึงๆกันได้อยู่แถวๆนี้นะครับถ้าอัพไปสักประมาณหนึ่งแล้วเนาะหรือส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณ 14,000 ใช่ไหมก็นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็พลังโจมตีรวมนะครับก็จะพอๆกันหมดของทุกธาตุนะครับก็จะประมาณ 30,000 ถ้วนนะครับปัดลงนิดหน่อยนะครับมัน 30,700 เนาะก็จะแถวๆนี้คือ stat ทุกธาตุเห็นป่ะของผมมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับอันนี้คือมันได้สันพ้องมันก็เลยดีดมาถึงตรงนี้เนาะก็เราจะได้ตัวละครที่มี base เรื่องของค่า status ตรงนี้ครับเท่ากันทุกตัวเลยทีนี้มันจะแตกต่างกันก็จากพวก matrix ของแต่ละตัวแหละนะครับโดย matrix เนี่ยเราจะใช้ matrix ประจำตัวทุกตัวเลยเช่นกันนะครับคือดาวตันหมดนะ matrix ตันแล้วก็ตัวละครเนี่ยก็ปลดกลุ่มดาวตันหมดนะครับในการมา test ให้ดูกันในวันนี้เรื่องของ Awake จะใช้ Fiona ทั้งหมดเลยนะครับเราจะไม่ใช้ Awake ของตัวอื่นเลย เพราะว่าทีม Fiona เนี่ยจะใช้ Awake Fiona กันหมดอยู่แล้วนะครับอันนี้ใช้งานจริงเนาะอ่ะเดี๋ยวทีมแรกนะครับมาดูกันที่ทีมไฟฟ้ากันก่อนเลย ก็ทีมไฟฟ้านะครับเรื่องของ skill ของ Fiona เนาะเดี๋ยวเราจะเลือกใช้เป็น Hydro Focus นะครับแล้วก็ Wellspring อันนี้ก็คือจะใช้ Wellspring กันนะสำหรับทีมไฟฟ้าที่ยังใช้เทียนหลังอยู่นะครับอันนี้เพิ่มเยอะที่สุดแล้ว เนาะทีนี้เรื่องของการเล่นนะครับทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือมี Fiona เฟนเรียแล้วก็เทียนหลังนั่นเองนะครับ ก็ ทุกทีมจะเปิดเหมือนกันหมดนะครับก็คือเปิดเข้าไปด้วย skill ของ Fiona นะครับเพื่อเอา buff damage ในช่วงแรกมาเลยเนาะ แล้วก็ Wellspring อันนี้เรามีแล้วก็กดไปครับ ก็ทีมไฟฟ้าจะวนแบบนี้ แปะ mark เทียนหลางครับเป็นเลียขวนครับ ก็ปกติเลยเป็นเลียขวด dash ตี reset skill ขวน จังหวะนี้ก็จะเล่นต่อไปก่อนนะครับก็จะเป็นโดดโฮอย่างนี้ หรือใครคล่องๆหน่อยก็กาอากาศอย่างนี้ก็ได้นะครับจน cooldown เหลือประมาณ5วิ ก็จะมา discharge Fiona ครับปึ๊บแล้วจะกลับไปข่วนได้ใหม่ชุดหนึ่งแบบนี้ ข่วนเสร็จชุดนี้เดี๋ยวเราจะไปที่เทียนหลางครับจะกดแปะ mark ได้ใหม่พอดีเลย แบบนี้เหลือ2วินิดนึงนะครับเมื่อกี้อาจจะกระโดดโฮได้อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับแล้วก็จะกลับมาข่วนใหม่ loop มันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บอันนี้เพิ่งเริ่มเปิดการข่วนชุดใหม่นะครับก็รอเหมือนเดิมครับ5วิ นะครับอาจจะรอได้5วิถึง4วิเลยนะครับ ก็อย่างนี้ไป5วิแล้วนะครับก็มา discharge Fiona buff ใหม่ กลับไปข่วนใหม่ น่าจะประมาณ4วิถ้าใครแบบ cancel แม่นๆแล้วนะครับได้4วิเลยอันนี้ dash ตีโดดโฮได้1ที discharge ของเทียนหลางผมไม่ใช้นะครับผมมาแปะ mark ธรรมดาเอาแล้วกลับไปข่วนใหม่ rotation มันก็จะประมาณนี้ครับจะวนค่อนข้างลงตัวเลยเห็นไหม อันนี้เราเพิ่งเปิดข่วนเมื่อกี้ครับก็คือเพิ่ง reset เป็น loop แรกเหมือนเดิมก็ วนไปครับ รอ4วิ4วิแล้วก็ไป discharge ครับปึ๊บ จะกลับมาข่วนได้ใหม่ข่วนเสร็จชุดนี้ก็จะไปแปะ mark เทียนหลังใหม่ครับ เห็นไหมพอดีเลยนะครับ เรื่องของ mark เทียนหลังก็จากที่ ฟัง main ไฟฟ้าในกิลด์หลายๆท่านเขาเล่นให้ดูกันนะครับก็คือว่าถ้าเรา discharge ไปแล้วแล้วมากด skill ทีหลัง mark มันจะหาย เพราะฉะนั้นเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็แนะนำว่าถ้าจังหวะแบบเมื่อกี้ครับก็คือ cancel discharge แล้วมากด skill เอาดีกว่า เพราะว่าถ้าเราแปะ discharge ไปใช่ไหมบางทีเรากด skill โดนมอนเนี่ย mark มันจะหายแบบดื้อๆเลยครับ ทำให้ damage มันจะหายนะคือเรื่องของเทียนหลางเนี่ยเราต้องกด skill เนาะเพื่อที่เอาเรื่องของ stack ของตัวเทียนหลางเองใช่ไหมครับ buff ตัวทองอะไรพวกนี้ มันเลยจำเป็นที่จะต้องกดอยู่บ้างทีนี้ถ้าเรากดหลัง discharge อะ mark ที่พื้นมันจะหายก็เลยใช้การ cancel discharge ดีกว่านะครับแล้วก็มากด skill แปะ mark เอา อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะนี่ อันนี้ mark ก็คือต้องรอดูด้วยนะครับถ้าควงไม่เสร็จเนี่ย mark ไม่มาด้วยก็พยายามปล่อยให้สุดให้มันมี mark แปะที่มอนให้ได้ครับอันนั้นเพิ่ม damage ได้เยอะเลยอ่ะสำหรับ rotation ของทีมไฟฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับใน meta ปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ global ของเรานะ ทีนี้มาต่อกันที่ทีมไฟนะครับก็เดี๋ยวดูกันนิดนึงทีมไฟ skill ของ Fiona นะครับเราจะเลือกใช้เป็น Hydro Focus แล้วก็ Torrent Force นะครับ สำคัญมากนะครับต้องให้มีเกจเด้งนะครับทีมไฟใช้ Torrent Force ถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่ค่อยคุ้มแหละเพราะว่า Torrent Force เนี่ยมันจะบวก Damage Skill แล้วก็ Damage Discharge ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเรา Discharge แค่ของ Lan มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันต้องใช้เพื่อที่เอาเกจเด้งนั่นเองครับไม่งั้นเล่นยากมากๆอันนี้คือบังคับใช้เพื่อที่ให้มันเล่นได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะใช้ skill เป็นเซตแบบนี้เอาไว้นะครับอ้าวสลับผิด Torrent Force เอาไว้ที่เลข1นะครับ เพื่อที่มันจะได้ reset skill ทุกครั้งหลังจากที่เรา discharge skill Fiona เสร็จจะเล่นได้ง่ายกว่า Hydro Focus เอาไว้ที่ปุ่มพิเศษ ก็กดทุกครั้งที่กดได้ ทีมไฟ rotation มันจะง่ายมากๆนะครับ ยิ่งมาตีกระบองเพชรเนี่ยจะแรงกว่าทีมอื่นเขาเลย เพราะว่าเวลาไปเล่นจริงเนี่ยร่มของ Lan เนี่ยมันจะโดนไม่เต็มเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูกันนะครับสำหรับตอนเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดด้วย Fiona เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใช้ skill Lan ก่อนนะครับ เปิดด้วย Fiona เสร็จเข้าไป dash ตีทีนึงครับเพื่อให้ร่มมันออกมาสำหรับใครที่มี Lan ในระดับ 3 ดาวขึ้นไป เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ร่มจะมาเลย 3 อันก็ใช้เปิดด้วยร่ม Lan ได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีดาวเยอะเนาะมีแค่ 1 ดาวอะไรเงี้ยก็เปิดด้วยแอนนาเบลควักปืนมายิงเลยก็ได้นะครับ อันนี้มี Lan 6 ดาวเนาะก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ปึ๊บ dash ตีเข้าไปทีนึงร่มมาเนี่ย skill ชิ่งไปก่อนเลย แล้วก็ใส่กระสุนยิงไปครับ อันนี้เราจะยิงจนเหลือ cooldown ของกระสุนแอนนาเบลเนี่ยที่เลข7นะครับ ประมาณเลข7เลข6ได้เลยนะครับ แล้วก็ discharge Fiona ปึ๊บ discharge นกฟินิกซ์ กด skill เดี๋ยวมันจะวนกลับมาพอดีครับ ก็เหมือนเดิมเลข7เหมือนเดิมครับ รอกระสุนแอนนาเบลเป็นเลข7นะครับ อันนี้ก็มี dash ก็ dash ยิงไม่มีก็ยิงธรรมดา เนี่ยปึ๊บนกฟินิกซ์ มันจะ loop แบบนี้นะครับ ปึ๊บสำคัญก็คือตอนที่ใช้พวก skill Fiona ต่างๆนี่แหละครับ ก็ cancel animation ให้ได้ไวๆนะครับ มัน เป็นผลเยอะมากสำหรับคนที่ cancel คล่องและกับคนที่ cancel ยังไม่คล่องนะครับ ช่วงนี้ ลงปั๊บนกเลยเห็นไหม ลงพื้นเสร็จผมแทบไม่รอชูมือด้วยซ้ำนะครับ คือมันกดได้ก็กดเลย แต่ถ้าไวมากๆจริงๆเนี่ย skill ไม่ออกนะ อันนี้ต้องฝึกให้คุ้นชินนิดนึงนะครับ ถ้า skill ไม่ออกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ buff damage นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ rotation ทีมไฟเป็น rotation ที่ง่ายที่สุดแล้ว มันมี pattern ตายตัวมากเลยครับ 1 2 3 1 2 3 วนไปเรื่อยๆ เห็นไหม คือมันจะไม่ได้มีอะไรแปลกๆ เหมือนทีมไฟฟ้าเมื่อกี้นี้ ที่ว่าแบบจะมีช่วงจังหวะ dead air ที่ต้องเอาเฟนเรียมาเลือกเอาว่าจะ dash ตีโดดโฮโดดจิ้งๆกลางอากาศ มันจะไม่เหมือนกันทีมไฟคือจะเล่นอย่างนี้เลยครับ pattern จะตายตัวมากนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยว ถ้าเราไม่ได้มี Lan ในระดับ 3 ดาวขึ้นไปเนาะก็ตอนเปิดเมื่อกี้ก็ไม่ต้องชิ่งร่มครับ แล้วก็ ใช้ skill Fiona เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ปืนยิงได้เลยนะครับ ตามปกติเลยเดี๋ยวลองให้ดู cancel discharge ออกให้หมดก่อน ตอนเปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ รอ cooldown แป๊บนึง ก็ปึ๊บปึ๊บก็ควักปืนมายิงเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ได้มี Lan 3 ดาวเนาะ ก็ค่อยไปกด skill ใน loop ต่อไปครับ เพราะว่าพอผ่าน loop แรกนี้ไปแล้วเนี่ยร่มมันก็จะมาครบ 3 อันพอดี ก็จะแบบนี้ครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดต่างแค่ตอนเริ่มนิดเดียวครับ ใครที่ทำร่ม Lan ลงมาใน field 3 อันแต่แรกได้ก็กด skill ไปก่อนทีนึงก็ได้ครับ มันช่วยเพิ่ม damage ต้นได้อยู่นิดนึงเนาะ เนี่ย damage ที่ทำได้มันก็จะพอๆกันเลยครับ ประมาณ 40 เปอร์สำหรับร่มอะไรประมาณนี้เนาะ ทีมไฟประมาณนี้นะครับ rotation ของทีมไฟที่มี Fiona ทีนี้มากันที่ทีมน้ำแข็งนะครับ ก็ทีมน้ำแข็งเนี่ยก็ Icarus กับอลิสเนาะตัวของ Fiona ใช้ skill เหมือนทีมไฟเมื่อกี้เลยครับ แต่เพียงแค่จะสลับตำแหน่งกัน เราจะสลับเอา Hydro Focus ไว้ที่เลข1นะครับ แล้วก็ Torrent Force อยู่เลข2แล้วก็เรื่องของเซต Matrix เนี่ยใครมี Matrix Claudia ใช้ได้นะครับ จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่าคราวนี้เราใช้ตัวของ skill ของ Fiona เนี่ยเราใช้ Hydro Focus เนาะมันไม่ได้ reset ตามตอนที่เรา discharge แล้วนะครับทำให้มันจะมีช่วงการต้องรอ cooldown นิดนึง ถ้าใครมี Matrix Claudia จะดีมากๆนะครับใส่ไว้ที่คลาสจะช่วยให้ cooldown มันพอดีกัน มันจะเล่นได้ง่ายกว่า ใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ กดได้ก็กด กดไม่ได้ก็ข้ามไปก่อน อะไรงี้เนาะ เหตุผลที่ต้องเอา Hydro Focus มาไว้เหตุผลที่ต้องเอา Torrent Force เนี่ยมาไว้ที่ปุ่ม X เพราะว่า Icarus เนี่ยมันเผื่อเราเล่นๆไปแล้วเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เกจมันเต็มเนาะเราก็จะ discharge Icarus ครับแล้วก็ดึงไปก่อนเลย 2 ครั้ง แล้วเราก็จะมากด skill นี้เพื่อที่ให้มัน reset จะทำให้เราดึงได้ใหม่ เท่ากับว่าเราจะสามารถดึงได้ถึง 4 ครั้งซ้อนเลยจะทำ damage ได้สูงขึ้นอีกมากๆ อันนี้เป็นไอเดียในการที่ทำไมถึงต้องเอา Torrent Force ไว้ตรงนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้สำหรับทีมน้ำแข็งเนาะก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นให้ดูเลยนะครับสำหรับ rotation ทีมน้ำแข็งก็อลิสมีอยู่เพื่อ buff อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าการมากด skill เท่านั้นก็แบบนี้กด skill ได้เสร็จพอเลยครับกด Torrent Force บังคับ discharge ก็จะดึงได้ 2 ครั้งแบบนี้ก็วนไปครับเกจเต็มก็ discharge Fiona ปึ๊บแล้วก็กลับมาที่ Icarus นะครับกด Torrent Force สำคัญมากนะครับ Torrent Force อย่าไปลั่นก่อนนะครับกดแค่ตอนถือ Icarus อยู่เท่านั้นนะเนี่ยนี่มันจะพอดีกันเห็นไหมแล้วก็ไปที่อลิส buff ใหม่ดึง ก็วิธีการกะ timing ของอลิสก็คือ discharge Fiona 2ครั้งนะครับเมื่อ discharge ไป 2 ครั้งแล้วเนี่ยจะกลับไปที่อลิสได้ครับมันจะพอดีกันประมาณนี้ครับปึ๊บ skill มีก็เนี่ยกดได้ก็กดไปครับอันนี้กลับไปที่อลิสปึ๊บอลิสใช้แค่เหมือนเดิมนะครับใครที่เคยดู rotation ตอนผมสอนทีมสามน้ำแข็งแล้วอะใช้แค่ยกคือพอเลยไม่ต้องรอลงพื้นนะครับมันจะช้าไปแล้วแค่กดยกขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันได้ feel ก็คือพอเลยนะครับสำหรับอลิสเนาะประมาณนี้นะครับ rotation ทีมน้ำแข็งใครที่เพิ่งมาเล่นก็ต้องฝึกเยอะนิดนึงครับเพราะส่วนใหญ่แล้วมักจะไปลั่นในเจ้า Torrent Force เนี่ยกดก่อนที่จะถืออาวุธ Icarus นั่นคือใช้ไม่ได้นะครับเราจะกดแค่ตอนถืออาวุธ Icarus เท่านั้นเนาะเนี่ยแหละผมยกตัวอย่างให้ดูตอนนี้เกจกำลังจะเต็มพอเกจมันเต็มใช่ไหมเรา discharge Icarus เราจะ skill ไป1ดึงได้อีก1ดึงได้อีก1แล้วเรากด Torrent ก็จะดึงได้อีก2เนี่ยคือมันจะทำ damage ได้เยอะมากๆครับในจังหวะถ้ามันลงล็อกได้เป็นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเอา Torrent Force ไว้ตรงนี้เนาะแถวๆนี้นะครับสำหรับ rotation ของทีมน้ำแข็งนะ ทีนี้มาต่อกันที่ทีมกายภาพนั่นเองนะครับ ปึ๊บ ก็สำหรับทีมกายภาพเนาะก็จะเป็นอูมินะครับแล้วก็เลื่อยของน้องโนโนะนั่นเอง สำหรับ skill ของ Fiona มาดูกัน ก็จะใช้เป็น Hydro Focus นะครับกับ Maelstrom Maelstrom นี่ก็คือ ให้ดูนิดนึงนะครับ เหมือนใช้คุ้มอยู่แค่ทีมเดียวนี่แหละนะครับแล้วก็เหมือนทีมไฟฟ้าก็จะแอบพอใช้ได้อยู่นะแต่จากที่ลอง test มาก็ <coughs> จะว่าไงต้องไปฝึกเยอะหน่อยนะครับถ้าจะเอา Maelstrom มาใช้กับทีมไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นใช้สูตรที่ผมสอนไปให้คล่องกันก่อนกันแล้วกันนะ <laughs> อันนี้นะครับก็คือเมื่อเรากด buff นี้ใส่อาวุธนะครับมันจะเพิ่ม Final Damage ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับในระยะเวลา10วิพอผ่าน10วิไปก็จะอยู่ในจุดที่มันตันแล้วซึ่งเมื่อเราใช้ร่วมกับ Awake ของ Fiona เนี่ยได้ Final Damage เพิ่มขึ้นถึง 33% เลยนะครับก็เลยใช้เป็นอันนี้ได้สำหรับทีมกายภาพที่ยืน field อยู่นานๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทีนี้เรื่องของทีมกายภาพจะมี2แบบนะครับเรื่องของการเล่นเนี่ยก็คือใช้ตัวของเลื่อยเป็นหลักหรือใช้แส้เป็นหลักโดยเท่าที่ลองในเซิร์ฟ Global ของเราตอนนี้ก็คือใช้แส้เป็นหลักจะแรงกว่านะครับเอาเลื่อยมาซับ ใช้เลื่อยเป็นตัวซับ DPS นะครับก็เดี๋ยวลองให้ดูแล้วเดี๋ยวเลื่อยเนี่ยมันจะได้ใช้แบบเฉิดฉายจริงๆในทีม2 Alter นะครับก็ เดี๋ยวไปลองให้ดูด้วยเนาะอันนี้มาลองดูอันนี้กันก่อนนะครับสำคัญมาก Maelstrom อย่าไปลั่นใส่ผิดอาวุธเราจะกดใส่กับอาวุธที่เราใช้เป็น damage หลักเท่านั้นซึ่งในที่นี้เราจะใช้อูมินะครับก็ เปิด skill เปิดเร่งหนวดกดนี่เปลี่ยนเป็นอูมิเสร็จก็กด Maelstrom ใส่ที่อูมินะครับแล้วก็ฟาดไปยาวๆครับ ของอูมิเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้มากนะครับมันแรงแค่ตอนมีเกจแซ่อยู่เนาะก็ตีจนเกจแซ่หมดครับ แล้วก็จะสลับกลับไป discharge ที่ เลื่อยนะครับเพื่อเอาหนวด เอาเก็บ stack หนวดขึ้นมาใหม่นะครับนี่ discharge เลื่อยก่อนปุ๊บ ก็ skill ไปหนึ่งทีเร่งจังหวะนี้แล้วก็เลื่อยมาไถครับเพราะว่าต้องเก็บเกจแซ่อูมิเนาะสำคัญมากนะครับ ไถไปให้ถึงข้อ แล้วก็มา discharge Fiona ครับเพื่อเอา buff buff เอา buff กลับมาที่อูมิใหม่ครับก็จะกด skill ได้พร้อมกับ Maelstrom พอดี ก็ฟาดวนไปเหมือนเดิมครับฟาดจนหมด พอฟาดจนเกจหมดวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป discharge ที่เลื่อยใหม่ครับเพื่อเอา stack หนวด แล้วก็ไถต่อเก็บเกจแส้ มันจะวนแบบนี้ครับ rotation ก็จริงๆก็ดูเข้าใจง่ายนะไม่ได้ยากครับเป็น pattern เนี่ย discharge เอาเกจหนวดใช่ไหมกด skill เร่งหนวดตีเร็วแล้วก็ไถเก็บเกจแส้ไปนิดนึงครับ แล้วก็ไป discharge Fiona เพื่อวน buff ใหม่ ปึ๊บนี่เอาถึงข้อนะครับตอนใช้ Fiona เนี่ย วน buff ใหม่ครับแล้วก็นี่พอเปลี่ยนมาถึงอูมิปั๊บแล้วก็กด Maelstrom กด skill ฟาดต่อได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ rotation ของทีมกายภาพเนาะอันนี้คือใช้แส้เป็นหลักนะครับจะเล่นแบบนี้ ส่วนใครอยากใช้เลื่อยเป็นหลักเดี๋ยวผม แนะนำให้เนาะใช้เลื่อยเป็นหลักก็มีให้ดูนิดนึงครับเผื่อใครอยากชอบไงเอาเลื่อยแช่ปั๊บเราก็ไถซ้ายไถขวาได้ เดี๋ยวทำให้ดูว่าเล่นยังไงนะครับ ก็ถ้าเราจะใช้เลื่อยเป็นหลักนะครับแล้วก็จะสลับกันระหว่างอูมิกับตัวของเลื่อยเนาะก็คือคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกดอูมิก่อนเพื่อเป็น buff แล้วก็สลับมาที่เลื่อยแล้วค่อยกด Maelstrom ใส่เลื่อยแล้วก็ไถนะครับ รอ cooldown นิดหนึ่ง นี้ปึ๊บกด skill ไปปั๊บเปลี่ยนเลยครับแล้วก็กด Maelstrom skill 1ครั้งก็ไถเลย เพราะว่าอูมิเนี่ยเราไม่ได้ต้องการ damage จาก skill แล้วครับไม่ต้องปล่อยสุดถ้าสลับได้ก็สลับเลยครับอูมิเนี่ยเมื่อเรากด skill ไปแล้วเราสลับอาวุธมันจะมี damage dot ทิ้งไว้ที่พื้นใส่มอนให้อยู่แล้วนะครับถ้า3ดาวขึ้นไปนะ อันนี้เราก็จะถ่ายยาวๆเลยครับดูที่ cooldown Maelstrom อย่างเดียวเลยนะครับรอจน cooldown Maelstrom เหลือประมาณ5วิ ก็จะไปที่ Fiona ครับ เพื่อที่เอา buff นั่นเองแบบนี้ ปึ๊บสลับมาอูมิ skill แล้วก็ discharge แบบนี้เห็นไหมครับ Maelstrom skill 1ครั้งเร่งหนวดตีเร็วแล้วก็ไถใหม่ วนไป key ในการเล่นของเซตนี้นะครับก็คือตอนที่เราสลับอูมิเมื่อกี้นะครับจะต้องมือไวนิดนึงถ้าช้าแล้วเกจมันเต็มก่อนเนี่ยมันจะลั่นเป็น discharge อูมิ มันจะทำให้เรามา discharge เรื่อยไม่ได้นะครับมันจะไม่มีหนวดเพิ่มนั่นเอง ตอนที่สลับไปที่ Fiona เดี๋ยวคอยสังเกตดูนะครับ ตอนนี้เห็นไหม พอ skill Fiona เสร็จปั๊บรีบสลับมาที่อูมิแล้วกด skill เลยครับเพื่อที่ตอนนี้เห็นไหม discharge มันจะเต็มพอดีที่เลื่อย เราต้อง discharge เลื่อยนะครับเพื่อที่เอาหนวดนั่นเอง ถ้าเราช้าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าถ้าเราช้ามันจะเป็นยังไง แบบเผื่อเราช้าแล้วแบบเกจมันลั่นไปเต็มที่อูมิก่อนเนาะมันจะทำให้เราไม่มี stack หนวดเพิ่มนะครับ มาขายให้ดู นี้ก็รอ Maelstrom นะครับสมมุติว่า Maelstrom มันถึงเวลานะก็คือประมาณ5วินะครับ6วิ5วิ discharge ใช่ไหม ปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราช้านะครับ มันจะกลายเป็น discharge อูมิเห็นปะครับทำให้ เราสลับไปเรื่อยคราวนี้เราไม่มี discharge เรื่อยสลับไปเปล่าๆหนวดหมด stack หนวดมันจะหมดครับทำให้เราถ่ายนิดนึงก็หนวดหมดแล้ว ของน้องโนโนะเนี่ยมันแรงที่การที่มีหนวดมาช่วยตีฟรีให้นะครับสำคัญมากตอนนี้ต้องสลับไวๆนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เอาเลื่อยมาเล่นเป็นยืน field แบบนี้นะนี่ลองให้ดูกันนะครับว่ามันเล่นประมาณนี้ ก็นี้เดี๋ยวมาแถมเป็น2 alter ให้เนาะครับก็คืออันนี้ผมเห็นคนเล่นมาแล้วมัน work ดีนะครับก็เลยมาแนะนำกันสำหรับใครที่มีแบบทีม2 alter แล้วก็ใช้โนโนะเป็น damage หลักเนาะอันนี้จะเล่นแบบเมื่อกี้เลยครับก็คือแค่เปลี่ยนหลินมาแทนอูมิ เราจะใช้เลื่อยเป็น damage หลักเนาะแล้วก็ตัวของหลินเนี่ยมีแค่เพื่อมาวางวงพายุเท่านั้นนะครับก็จะเป็นจังหวะช่วงสลับ เหมือนอูมิเมื่อกี้เลยครับที่เรา discharge ของ Fiona เสร็จใช่ป่ะรีบเปลี่ยนมาที่หลินแล้วรีบวางวงคืออย่าให้เป็น discharge หลินน่ะพอ skill Fiona เนาะ discharge เสร็จปั๊บ skill ใช่ไหมรีบเปลี่ยนมาหลินแล้ววางวงครับแล้วเกจมันจะเต็มพอดีก็ discharge เป็นน้องนนโนะออกมาเพื่อที่ ปั๊มเกจหนวดใหม่นั่นเองเนาะแล้วก็ถ่ายยาวๆครับเดี๋ยวลองมาเล่นให้ดูกันเนาะว่ามันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ ก็ถ้าเอาตาม loop เลยก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดด้วย Fiona ก่อนแล้วก็ไปวงหลิน แบบนี้ครับแล้วก็ skill Maelstrom ไถเลย อันนี้ loop แรกหนวดมันจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนไวหน่อยนะครับสำหรับ Maelstrom รอบแรกเอาเกจเต็ม2เกจตรงนี้นะครับ เกือบเต็มเอาเกจเกือบเต็มปึ๊บ นี่เปลี่ยนมาวางวงใหม่เห็นไหมรีบมาวางวงนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ skill 1ครั้งแล้วก็ไถไปครับตอนนี้เรายังกด Maelstrom ไม่ได้เนาะเพราะ cooldown มันนานนะครับก็อาจจะต้องรออีก loop นึงนะครับ อันนี้ไถเปล่าไปก่อนเหมือนเดิมเลยให้เกจเกือบเต็มนะครับ ปึ๊บแถวนี้แล้วกัน make sure นิดนึงครับ เพราะว่าเรามีวงหลินรีบเปลี่ยนมาที่หลินนะครับกด Maelstrom อัดตรงนี้แล้วก็อันนี้ถ่ายได้ยาวๆแล้วครับ skill กด skill ได้ก็กดไปก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายยาวๆ อันนี้ต้องระวังเรื่องเกจลั่นเต็มนิดนึงครับเพราะว่าเรามีวงหลินแล้วใครที่มีหลิน5ดาว6ดาวขึ้นไปเกจมันจะขึ้นแล้วนะครับมันจะไม่ได้เหมือน comp โอมิเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามันเกจถ้าเราปล่อยเต็มอย่างนี้ไปเลยเนี่ยพอเปลี่ยนปั๊บมันจะเต็มนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ปึ๊บแบบนี้ อันนี้พายุหลินหมดผมก็ลอดตัวไปเปลี่ยนรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนฮะ แถวๆนี้แต่ถ้ายังมีพายุหลินอยู่เมื่อกี้ก็คือเกจมันจะเต็มนะครับมันจะเล่นยากเลย ก็คือเราจะใช้แบบนี้นะครับหลินเนี่ยเราไม่ต้องการ discharge เราต้องการแค่เปลี่ยนมาวางพายุให้ได้นะครับแล้วเกจมันจะเต็มพอดีที่น้องนนโนะเนาะก็ discharge มาเอาแส้เอาหนวดเนี่ยเหมือนเดิม นะครับนี่ก็ไถไปอันนี้คือแรงนะครับสำหรับ comp ทีม Alter เนาะเดี๋ยวดู damage ที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับลั่นไปแรงมากเลยครับจะ300แล้ว เนี่ยเผื่อใครเล่น2 Alter กับน้องนนโนะอยู่นะครับยังไม่มี rotation ยังไม่มีท่าเล่นลองเอาไปเล่นได้นะก็อันนี้คือหลักๆก็คือเน้น damage กายภาพแหละเนาะใช้เลื่อยเป็นหลักนะครับสำหรับทีมสั่นพ้อง Alter เนี่ยมาเล่นได้หลายแบบนะแต่นี่คือเอาแบบที่ผมคิดว่าไปเล่นแล้วมันใช้งานได้จริง work มากๆนะครับใครเล่นไต่ใบกงใบกอนอันนี้แรงนะครับเล่นได้เลยเนาะแต่อาจจะต้องระวังเรื่องการตายหน่อยนิดนึงนะครับด้วยความที่น้องเขาไถนานๆเนาะไม่ได้มีการ heal ไง อันนี้ไม่ได้มี heal ครับมีแค่โล่ที่คอย regen ทุกๆกี่วินะ7วิมั้งผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ5วิหรือ7วินั่นแหละก็ต้องไถหลบซ้ายหลบขวากันหน่อยนะครับก็ยังดีที่ว่าใน comp นี้มันมี Fiona ก็คือคอยใช้ Fiona จังหวะ discharge จังหวะนี้มัน heal ได้นะครับเล็กๆเนาะอ่ะแถวๆนี้นะครับสำหรับ comp ทีมกายภาพนะครับทั้งแบบปกติเนาะแล้วก็2 Alter ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นเกมนี้อยู่ไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะอันนี้คือเป็น rotation ของทุกธาตุเลยนะครับสำหรับทีมที่ใช้ Fiona อยู่นะครับ ของ Fiona เนี่ยคือเล่นได้เหมือนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Fiona ตั้งแต่0ดาวขึ้นไปจนดาวเยอะๆนะครับวิธีการเล่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยอันนี้ข้อดีคือสามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าในเจาะลึกลงไปในตามแต่ละธาตุเนี่ยบางธาตุอาจจะต้อง requirement ดาวเยอะๆหน่อยอย่างการใช้หลินอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นหลินในระดับ6ดาวนะครับเพื่อที่จะได้วางวงพายุได้ต่อเนื่องนะครับซึ่งมันก็ใช้แค่กับทีมสั่นพ้อง Alter แหละเนาะแล้วก็ได้เจาะลึกรายละเอียดให้ไปแล้วนะครับอย่างทีมไฟก็ถ้า Lan ของใครไม่ได้3ดาวตอนเปิดก็ไม่ต้องใช้ล่มเปิดก็ใช้ Annabelle ยิงได้เลยเหมือนกันนะครับก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะช่วยให้ใครที่แบบมีทีมตามเนี้ยไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้มันทำ damage ได้แรงหรือมีวิธีการเล่นอยู่แล้วแต่คิดว่ามันยังทำได้เพิ่มอีกก็ลองเอา rotation ที่แนะนำในคลิปนี้ไปใช้กันดูแล้วกันเนาะหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับยังไงฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ